ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตั้งแต่หน้ายันประตู 5 แข้งที่แมนยูเหมาะคว้าตัวตลาดหน้าหนาวนี้ เปิด 5 รายชื่อแข้งทางเลือกที่เหมาะสมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรพิจารณาคว้าตัวมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ เพื่อมาแก้วิกฤตผลงานย่ำแย่ เวลานี้ตลาดซื้อขายนักเตะ 5 ลีกใหญ่ของยุโรปได้เปิดตัวขึ้นแล้ว ซึ่งทำให้หลายๆสโมสรจะได้มีโอกาสซื้อตัวนักเตะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่จำเป็นต้องใช้เงินเสริมทัพนักเตะใหม่ช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แล้ว หลังจากผลงานของพวกเขาไม่มีความสม่ำเสมอ จนหล่นมารั้งที่ 7 ของตาราง วันนี้เราจึงนำ 5 แข้งเป้าหมายน่าสนใจและมีความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงมากที่สุด 1. ชองแคลร์โตดิโบ ชื่อของปรากลังเลือดน้ำหอมเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาแล้ว ซึ่งในฤดูกาลนี้ผลงานของเจ้าตัวก็ยังสุดยอด เป็นกำลังสำคัญพานีสต้นสังกัดมีลุ้นแชมป์ลีกเอิงด้วยการรั้งรองจ่าฝูง จากผลงานอันโดดเด่นทำให้ดาวเตะวัย 23 ปีเพิ่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เป็นครั้งแรกไปเรียบร้อย ซึ่งอดีตกองหลังบาร์เซโลนาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ในการเข้ามาเป็นตัวแทนของราฟาเอล วารานที่ส่อแววย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย 2 คาวิน ฟิลิป แมนยูเริ่มมีข่าวพัวพันในการดึงมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษมาสักระยะแล้ว หลังจากนักเตะกลายเป็นส่วนเกินของแมนซิตี้นับตั้งแต่ย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีโอกาสที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะไม่รั้งตัวนักเตะไว้ใช้งานต่อ หากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ และจะทำให้ปีศาจแดงมีตัวเลือกกองกลางเพิ่มขึ้น ที่จะมาเป็นตัวแทนกาเซมิโร่ที่เริ่มโรยลาลงไปแล้ว 3 แซอูกีราซีหัวหอกทีมชาติกินีกำลังมีผลงานที่ร้อนแรงในฤดูกาลนี้ หลังกระโชกตะข่ายไปแล้ว 17 ประตู ให้สตุตการ์ดเป็นรองดาวซัลโวต่อจากแฮร์รี่เคน เพราะมีส่วนสำคัญให้ต้นสังกัดขึ้นมารั้งที่ 3 ของตาราง การย้ายมาของดาวเตะวัย 27 ปีน่าจะทำให้ผีแดงมีตัวเลือกในแดนหน้าเพิ่มมากขึ้น หลังจากตอนนี้มีเพียงราสมุส ฮอยลุนด์เท่านั้นที่ต้องแบกความหวังไว้เพียงคนเดียว มีรายงานว่ากีราซี่ได้ปฏิเสธที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสตุตการ์ดเพื่อเพิ่มโอกาสในการย้ายทีมช่วงตลาดหน้าหนาว เนื่องจากปัจจุบันเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 17.5 ล้านยูโรเท่านั้น 4 ยูซุฟ เอนเนเซรี ชื่อของดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในตำแหน่งกองหน้า ซึ่งแม้ว่าปีนี้ผลงานของเซบีย่าจะไม่สู้ดีนัก แต่ผลงานส่วนตัวของเขาถือว่าไม่เลว หลังยิงไป 9 ประตูจาก 24 เกมจากทุกรายการ ซึ่งหากเขาย้ายมาอยู่รังผีไม่แน่ว่าผลงานของเขาอาจกลับมาร้อนแรงเช่นเดียวกับการเล่นฟุตบอลโลก 2022 ดาวเตะวัย 26 ปีเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มีทั้งความเร็ว เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมในการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 5. ดาบิด เดคยา ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่แมนยูจำเป็นต้องวางแผนเป็นอย่างดี เนื่องจากพวกเขาจะต้องเสียอองเดโอนาน่าที่ถูกเรียกติดทีมชาติ ชุดทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2023 ที่จะแข่งกันระหว่างวันที่ 13 มกราคม ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้ทำให้ปีศาจแดงจะชวดใช้นายด่านหมอผีรายนี้หลายนัด แม้ว่าตอนนี้ผีแดงจะมีเอาตายบายินดี นายด่านมือสองรอสแตนบายอยู่ แต่คุณภาพของเขาอาจยังไม่ดีพอที่จะยึดมือหนึ่งในระยะยาว ซึ่งจุดนี้เองชื่อของเดคาจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แมนยูควรพิจารณาดึงกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้ง หลังจากนายทวารเลือดกระทิงยังคงไร้สังกัด ใครลงเล่นมากสุด ดาวซันโวรวมตัวเลขน่ารู้แมนยูปี 2023 สรุปตัวเลขน่ารู้ของแมนยูไนเต็ดรอบปีปฏิทิน 2023 หลังทำผลงานขึ้นขึ้นลงลง โดยเฉพาะซีซั่นนี้ที่ออกสตาร์ทได้ไม่ดี เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพปีศาจแดงลงเล่นเกมส่งท้ายปี 2023 ด้วยผลงานไม่น่าประทับใจ หลังออกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามซิตี้กราวด์เมื่อวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมา ตลอดปี 2023 ลูกทีมของเทนฮากทำผลงานลุ่มๆดอนๆ มีทั้งดีและย่ำแย่ โดยฤดูกาลที่แล้วสามารถทำอันดับคว้าตัวไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ก่อนที่จะมากระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่ม ขณะที่พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ก็เริ่มต้นไม่ดีจบปีด้วยการอยู่ที่ 7 ของตาราง รอบปี 2023 มีตัวเลขน่าสนใจที่เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ด บรูโน่ลงเล่นมากสุด ตลอดปี 2023 ปีศาจแดงลงสนามทุกรายการทั้งในประเทศและเวทียุโรปไปทั้งหมด 66 เกม โดยไม่มีนักเตะคนไหนที่ได้ลงเล่นทุกนัด คนที่ลงเล่นเยอะสุดคือบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีม หลังช่วยทีมไปถึง 62 เกม ขณะที่มาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษตามมาเป็นที่ 2 ที่ 58 เกม 5 อันดับนักเตะแมนเต็ดลงเล่นให้ทีมมากสุดตลอดปี 2023 62 บรูโน่ แฟร์นันด์ 58 มาร์คัส แรชฟอร์ด 51 อันโตนี 49 ดิโก้ ดาโล 49 อาเลฮันโด การ์นาโช แรชฟอร์ด ดาวซันโว มาร์คัส แรชฟอร์ด เป็นดาวซันโวของแมนเต็ดรอบปีปฏิทิน 2023 หลังทำไปทั้งหมด 22 ประตู ขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์ตามมาเป็นอันดับ 2 ที่ 16 ประตู 5 อันดับนักเตะแมนเต็ดยิงมากสุดตลอดปี 2023 22 มาร์คัส แรชฟอร์ด 16 บรูโน่ แฟร์นันด์ 10 กาเซมิโร่ 8 อาเลฮันโด การ์นาโช 7 สกอต แม็กโทมิเนย์ ใช้งานนักเตะไป 35 คน ตลอด 66 เกมรอบปี 2023 นั้น เทนฮากใช้งานนักเตะไปทั้งหมด 35 คน โดยมีดาวรุ่งบางรายก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่อย่างล่าสุดคือวิลลี่ กวัมบาล่า ปรากำลังวัย 19 ปีที่ได้โอกาสลงตัวจริงนัดแรก เกมออกไปพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา 66 จำนวนเกมลงเล่น 105 ทำประตู 35 จำนวนนักเตะที่ถูกใช้งาน 20 จำนวนนักเตะที่ทำประตูได้ หาทีมอื่นได้เลยกูรูฟันธงกาเซมิโร่หมดอนาคตแมนยูหลังเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้น ริชาร์ดคีพิธีกรคนดังแห่งบีนสปอร์ตสื่อกีฬายอดฮิตเชื่อว่ากาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิลหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนับตั้งแต่ที่เซอร์จิมแรดคลิฟอภิมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเข้ามาซื้อหุ้นได้สำเร็จ เจ้าของบริษัทเคมีภัณฑ์อินีออสประสบความสำเร็จในการซื้อหุ้นย่อยของทัพผีแดงจำนวน 25% นั่นทำให้เขาสามารถเข้ามาควบคุมกิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวพันฟุตบอลซึ่งมีความสำคัญกับสโมสรแห่งนี้ ช่วงที่ผ่านมามีรายงานว่าเซอร์จิมมักจะวิจารณ์แมนยูเกี่ยวกับการตัดสินใจใช้เงินจำนวน 60 ล้านปอนด์เพื่อซื้อกาเซมิโร่มาจากเรอัลมาดริดแม้นักเตะจะเป็นผู้เล่น key man ของทีมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามผลงานของเจ้าตัว drop ลงไปเยอะแถมไม่ได้ลงเล่นเพราะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานนาน 2 เดือนส่งผลให้เกิดข่าวลืออย่างต่อเนื่องจากแรดคลิฟต้องการขายสตาร์ชาวบราซิเลียนออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนกรณีที่มีคำถามว่าดาวเตะเลือดแซมบ้าวัย 31 ปีจะยังคงได้ลงเล่นตัวจริงหรือไม่ถ้าเขากลับมาฟิตสมบูรณ์งานนี้คีตอบอย่างชัดเจนว่าไม่มีทางอาชีพของกาเซมิโร่ที่นั่นมันจบแล้ว ทั้งนี้ไม่ใช่แค่กาเซมิโร่ที่เตรียมจะโดนเฉดหัวทิ้งจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพราะช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดจะขายราเฟลวารานและเจดอน ซานโชออกไปด้วยเช่นกัน ไม่พลาดเขาดาวเอริค เทน ฮากรวมตัวครอบครัวฉลองส่งท้ายปีเก่า เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดโยนความกดดันทิ้งเอาไว้ข้างหลังและพาครอบครัวออกไปดินเนอร์ในวันส่งท้ายปีเก่าแม้ผลงานของผีแดงในครึ่งแรกของซีซั่นจะเป็นไปอย่างเลวร้าย เทนฮากสร้างสถิติในทางลบให้กับแมนยูไนเต็ดมากขึ้นทุกทีโดยเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเขาพาผีแดงออกไปแพ้ฟอเรสต์ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่มผลงานแพ้เกมลีกเป็นนัดที่ 9 แล้วจากการลงสนาม 20 นัด อย่างไรก็ดีแม้นายใหญ่ดัตจะตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักแต่ในวันที่ 31 ธันวาคมเขาพาเบียงก้าภรรยาและสมาชิกในครอบครัวออกไปดินเนอร์ที่ภัตตาคารเดอะคอนคลับในย่านอัลทิงแฮมของเมืองแมนเชสเตอร์ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา สำหรับเกมต่อไปเทนฮากกุนซือวัย 53 ปีคุณพ่อลูก 3 จะคุมทีมลงเล่นถ้วย FA คัพวันที่ 8 มกราคมบุกไปเยือนวีแกนก่อนกลับมาทำศึกพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ในวันที่ 14 มกราคมซึ่งจะเป็น 2 เกมที่ผีแดงมีคิวลงสนามในเดือนนี้ แฟนแมนยูงงแตกเจดอน ซานโชโผล่มีรูปร่วมปฏิทินปี 2024 ซานโชตกเป็นข่าวจอโดนแมนเต็ดโละทิ้งในตลาดเดือนมีนาคมนี้โดยน่าจะเป็นการปล่อยออกไปแบบยืมตัวเนื่องจากเขาไม่อยู่ในแผนของเทนฮากอย่างชัดเจนนับตั้งแต่ทั้งสองมีปัญหาผิดใจกัน นอกจากจะไม่ได้ลงสนามให้ผีแดงมาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนแล้วดาวเตะอังกฤษยังถูกสโมสรห้ามซ้อมร่วมกับนักเตะในทีมชุดใหญ่ด้วยเนื่องจากเจ้าตัวปฏิเสธที่จะขอโทษเจ้านายหลังยืนยันว่าตกเป็นแพ้รับบาปต่อผลงานที่เลวร้ายของผู้จัดการทีมสกินเฮดกระทั่งล่าสุดเมื่อ 1 มกราคมสาวกเรดเดวิลประหลาดใจไปตามๆกันเมื่อผีแดงเผยปฏิทินของสโมสรประจำปี 2024 ออกมาและปรากฏว่าซานโชถูกนำภาพมาใช้เป็นแบบของเดือนแรก ทั้งๆที่เจ้าตัวน่าจะต้องย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนนี้ ต่ออนาคตของซานโชสื่อบางสำนักเผยถึงขนาดที่ว่าแมนยูไนเต็ดยินดียกเลิกสัญญากับเขาในเดือนนี้เลย เพื่อขับออกจากสโมสรอย่างถาวร แม้จะหมดเงินสูงถึง 85 ล้านปอนด์ดึงเข้ามาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ 2021 ทางนี้คาดว่าซานโชได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งเสือเหลืองอดีตสโมสรในบุนเดสลีกา ยูเวนตุส และทีมในซาอุดิอาระเบีย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ